ทำงานทำงาน
อะไร
ทำงานทำงาน เอาตีปิด
แต่หนูตาละเว้น
ฮะ
แต่ละเหมือนตาละเว้น
แต่ละเว้นอะไรแต่ละมือแต่ละดี
แต่เหมือนตาละเว้นห่วย ห่วย
นี่อย่าง
ห่วย
ห่วยคืออย่าง
ห่วย
ฮะ
ห่วย
หุ่นหวย
ห่วย
ห่วย
แอะ
ไปก่อนแก้วไปให้มันแล้วนี่
อะไรอะไร
ก่อนมันแก้วให้มันแล้วนี่
ที่ดินก่อนที่ดินก่อน
เล่นก่อนอีก มีหอเวลาเล่นอีก มันเป็นยังไง
เป็นคำด่า
มันเป็นคำหยาบ
ไม่ให้จับแกงโม
หืม
ไม่ให้จับแกงโม
พูดอะไร
แตงโม
แตงโมทำไม
แต่กินมาโน
อยากกินแตงโม
อยากกินมาโนแตงโม
คืออะไร
กินแตงโม
กินแตงโมอยู่ไหน
กินแตงโมอยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่
บ้านยายโชย
บ้านยายสู
ไม่ใช่ชิว
บ่ ไปก่อนมาแก้วเร็วมา ทำงานทำงาน
อะไร
ทำงานทำงาน
What the hell?
เฮลแปลว่าอะไร หรือเอาแล้ว
เออไปอ่ะเออเออเออ ห่วย
มันเป็นยังไง
ห่วย
มันเป็นยังไง หน้าตาคือท่าน เป็นยังไง
ห่วย เออเออ
นั่งไงดีนั่งไงดี เดี๋ยวขามันจะโกง มานั่งไงดี ขามันจะโกงไง ไป ทาง ทางงานหนู ไปไหม เป็นยังไง ห่วย
แต่หนูตาละเว้น
ฮะ
แต่ละเหมือนตาละเว้น
แต่ละเว้นอะไรแต่ละมือแต่ละดี
แต่เหมือนตาละเว้น
แต่ละมือแต่ละดี ปัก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  ไหนไหนไหนบอบอมันเสียงดังมันเสียงดัง ผมไม่เอาไม่เอา
ป๊าป๊าป๊า โอ้ โอ้โอ้
อ่ะตีปีตีบิ๊ก เอาคันคันคัน อ้าวคันบอก ใกล้คันบอก เออ เอาตีปีเอาตีปีน้ำ
จะเอ๋
เอาตีปีน้ำเลย ตีปีตีปีก
ขึ้นไม่ได้เลย
ตีปีกันเลย
โจไอโจ จมมาหา
ลุกขึ้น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 พูดไร
ไม่เป็นไร
ตีปีตีบิ๊ก ปัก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 ปอกปอกปักปักปักปอก เออ ขันยังปะนั่น
เบลออย่าพูดเหมือนเบลอตอนใบสามได้ไหม ไม่พูดใบสามน่ะเหมือนที่เราพูดเลยอ่ะว้าว อ่า
นี่ตีน้องพี่บัวจับน้องได้เดี๋ยวตีน้อง
เนี่ย
หยอกกันอีกแล้วโอ๊ยตั้งแต่กับห้องกัน พี่บัวตีหนู ใครตี
จริงๆด้วยอย่างไหม
<laughs> ตีปีกตีปีก
อ้าว
เอาขัน ขันแห้งๆ แหนพี่บัวนะกลัวอยากแกล้งน้อง ลง เอาละครับ ทำงานทำงาน วัยรุ่นห้ามทำทรง ไปไหนโอ้มานี่มานี่มานี่ นี่นี่กองนี้นี่ อ่าทำงานเนาะ ดูทำงานหรือทำอะไร
ทำไมมึงอ่ะ
เอาคุ้มหัวเอาคุ้มหัวเอาเอาคุ้มหัว
ไม่เอา
เอาคุ้มหัวเลยเออนั่นละ เออเออ
มาทำงานก่อน
เอามา อุ้ยพี่บัวยกเก่งเลย นี่สร้างเองเลย เอาใส่หัวใส่หัว
ไม่เอาหน่อยทำเชือกพี่หน่อย ถุง ถุง
เอานี่
ที่ใส่ลงไป
นี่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  เอานี่ รองเท้าก็ใส่เอ้ยเป็นไง เออ ในหัวลงมือเอง ไปเอาไปเชิญ เอาไปขึ้นรถ อันนี้ยังนี่ เอาเขียนอะไรกันแล้ว อันนี้ไม่รู้แน่เลย เออนี่นี่ใส่เลยใส่เลย เอ้ยเจ็บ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  อย่าตีกันอย่าตีกัน เออหลบเลยเห็นมัน ใครทำใครทำใครทำ พี่บัวทำหนู อ่ะลุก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 
ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นเร็วใครทำใครทำ ใครทำ โอ้โหวะ
เออติ๊กดอกแล้วเยอะ
ติ๊กออก
เออติ๊กแล้วติ๊กดีแล้ว
เออ
ติ๊กออก
เออไอเรื่องไอเรื่อง
เออติ๊กดอกเยอะ ติ๊กตีแล้วไอ้เรื่อง
ออก
เออไอเรื่องเนาะ
ออก ติ๊กออก
ลำคาญไอ้ไอ้ลำคาญล่ะ
เออเออ
ติ๊กออก
พอแล้วพอแล้ว
ออก
ลำคาญเลย คนคนเล่นนั่นก็รำคาญเลย
ออก
พ่อเรารู้
เอา
สิไปไกลดีบ่คนนี่ ปัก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 อ้าวเป็นไร เป็นหยัง เป็นหยัง บัวทำหนู เหรอ ใครทำใครทำ
ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆเปื้อนลุกขึ้นดีๆ
ใครทำ
ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆเปื้อน
ใครทำ
อะไร
ลุกขึ้นดีๆเปื้อนแล้ว
ใครทำ
ลุกขึ้นลุกขึ้น แม่เอ้ยไปต่อว่ามันสวนสัตว์เด้อเปื้อนลุกขึ้น
เออเอาลูกขึ้นเร็ว
ป้าสวนสัตว์ปะ แม่มันลุกขึ้นนะลุกขึ้นว่ะ
ไปลูกขึ้นไม่เปื่อนเร็ว
Stand up please
นะ
Stand up please.
เอาตีตัวพออีก กำลังคิดอยู่เอาไหนดี ไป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 หาไหนปะ ไปไหม ไม่ไป
ไปแต่ที่คุณพ่อเสียง
จะอยู่กับพ่อปะ
ที่อยู่กับพ่อหนูจะขีดเรือให้สบายตัวตัว
ฮะ
หนูขีดเรือให้สบายตัวตัว
หนูจะขี่เรือ ขี่เรือใคร
เรือทะเลเนี่ย
โอ้เคยขี่เรือเหรอ
หนูไปเมื่อกี้อ่ะ
อื มหนูไม่เคยขี่เรือเลย เอาลุกขึ้นดีลุกขึ้นดี
หนูจบมาน้องหน่อย
หืม มาแล้วมาแล้วยางจึมตึมหุ่นยนต์ตึม แน่ไม่เอาพี่บัว คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์และกดติดตามสมไซเลยนะครับสวัสดีครับ